ไปต่อจังที่จังหวัดกระบี่นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะได้ลงพื้นที่เยี่ยมโรงเรียนเขาดินประชานุกูลชื่นชมผลงานครูและนักเรียนกลุ่มเด็กหลังเขาปลูกข้าวหอมบอนภายใต้โครงการข้าวใหม่ไร่เราที่เขาดินที่คว้ารางวัลระดับประเทศในโครงการเพื่อสาธารณประโยชน์ชุมชนจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่สิบสามค่ะ นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้ลงพื้นที่โรงเรียนเขาดินประชานุกูลจังหวัดกระบี่ติดตามการดำเนินโครงการข้าวใหม่ไร่เราที่เขาดินโดยมีนายอำเภอเขาพนมเหล่ากาชาดอำเภอเขาพนมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้ติดตามให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษาและเยาวชนคนเก่งที่ได้รับทุนจากการประกวดโครงการเพื่อสาธารณประโยชน์ชุมชนจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่สิบสามที่สามารถผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศโดยกลุ่มเด็กหลังเขาโรงเรียนเขาดินประชานุกูลสามารถคว้าทุนดำเนินโครงการมาได้สำเร็จสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและจังหวัดด้วยการปลูกข้าวหอมบอนด้วยการนำองค์ความรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นต้นแบบขยายผลสู่การพัฒนาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าอยากให้โรงเรียนนั้นเป็นสถานที่ฝึกสอนประสบการณ์ด้านอาชีพที่เป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนและอยากให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนมิใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของครูเพียงอย่างเดียว
โอกาสนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กหญิงวรัญญาอุโมครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ซึ่งเป็นนักเรียนเรียนดีแต่ขาดแคลนคุณทรัพย์และสอบถามความต้องการของเด็กๆในพื้นที่บอกว่าต้องการให้มีการสร้างศาลาและติดตั้งไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกด้านสาธารณูปโภคให้แก่โรงเรียนเขาดินประชานุกูลจากนั้นคณะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับได้เดินสำรวจภายในโรงเรียนเพื่อต่อยอดโครงการให้ครบวงจรอีกด้วยครับ